อ่ะกลับมาที่บ้านไทยของเรานะคะ
ยังไงคะ
สำหรับคุณบอยปกรณ์คุณผู้ชมค่ะมีข่าวแบบลือมาเป็นระลอกระลอกระลอกนะคะ ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มบอยปกรณ์เขาแอบคบหาดูใจกับคุณเฟย์หรือว่าเฟย์ฟางแก้วหรือเปล่า
อ่า
มีการจีบกันจริงๆไหมอะไรยังไงทำไมมันมีข่าวอย่างนี้ออกมาตลอดเรื่อยๆเลย วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของคุณบอยปกรณ์กันค่ะ
กับเฟย์ก็คือความจริงก็ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็ยังเป็นแบบคือความจริงกับเฟย์คือก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ช่วงหลังอาจจะได้มีการพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรก็ยังเป็นเป็นพี่น้องกันเชื่อมโยงกันยังไงคือก็คือแบบเป็นเรียกว่าไงดีครับเขาเขาก็เป็นเพื่อนที่ อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีโอกาสได้ได้เจอกันบ้างได้พูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ทำให้รู้จักกันมากขึ้นแค่นั้นเอง ตอนนี้ยังครับยังยังยัง
แต่
แต่ว่า
ความจริงคือคือเรื่องเรื่องของอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอย่างที่ผมเคยตอบกับทุกคนไปคือแบบผมผมแบบไม่ได้ ไม่อยากไม่อยากจะบอกว่าแบบตอนนี้มันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไม่ใช่พอเดี๋ยวอนาคตเอ่อก็มาเดี๋ยวจะบอกว่ามาเปลี่ยนคำตอบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆอ๋อ
เวลามันใกล้ๆคาบเกี่ยวกัน
แค่ว่าช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันครับเขาไปกับครอบครัวของเขาผมมาไปกับครอบครัวของผมครับผมเขาก็น่ารักดีครับเขาก็น่ารักดีครับนิสัยดีน่ารักดีครับน่ารักน่ารัก
สนิท
อืม
อ่าเขาใช้คำว่าสนิทมากขึ้น แต่ไม่ได้จีบ
ค่ะ
แค่คุยกันมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
เออ นะคะ ตอนนี้ก็มีโอกาสแค่แบบพี่น้อง แต่ว่า
อืม
เรื่องของอนาคต
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาอนาคตใครจะบอกถูกล่ะ
อ่า ส่วนเรื่องที่บอกว่ามันมีอยู่ทริปหนึ่งที่ไปหัวหินกันน่ะ
ค่ะ
คุณบอยเนี่ยเป็นตากล้องส่วนตัวให้หรือเปล่า เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ย ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหมอื
ใช่ค่ะ เออ แต่ว่าก็อนาคตก็
ม
น่ารุ้นนะเพราะคุณบอยอ่ะตบด้วยคำสุดท้ายว่า
น่าลุ้นอยู่
แต่เฟย์น่ารักตรงสเปคนะ
เออเอาสินะคะอ่ะ
ขนโดดนี่ลุก
ลุกเลยเหรอ
เลยอะ
ลุกเลยนะคะ
ลุกเลยอะค่ะ
นะคะอ่ะก็ติดตามกันไปนะคะ
ค่ะ